อันนะครับน้องชายพระเอกน้องเอ็ดคืนนี้ รับบทเป็นพระนะครับพระในเรื่องลิเกครับพี่น้องเฮ้ยเฮ้ย โอ้พี่น้องชอบใจใหญ่เลยครับเห็นพระครับ
เจริญพรนะโยมนะ ที่นี่ก็แปลกนะลูกเอ้ย เห็นพระเห็นเจ้าแทนที่จะยกมือไหว้มานั่งขำกันซะแล้ว เออก่อนอื่นนี่ต้องออกตัวแทนลิเกคณะศรรามน้ำเพชรด้วยนะครับ กราบไปถึง ท่านเจ้าภาพนะครับหลวงพ่อพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อเจ้าวาดทายกทายิกาทุกรูปนะครับ เราไม่ได้เอาศาสนามาล้อเลียนไม่ได้เอามาล้อเล่นเป็นพระในเรื่องลิเก ผิดพลาดทางภาษาบาลีวรรคหนึ่งตอนใดต้องขอขมากรรมไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสาธุ เดี๋ยวขอทำวัดก่อนนะโยม ฉันบวชเป็นพระ ธรรมะนิฉันเคารพ หลักสูตรฉันจบ เกลือบพบพระอรหันต์ ฉันเข่งชะมัด จนต้องอาบัติทุกวัน ข้าวเย็นนะก็ฉัน ทุกวันไม่เห็นใครว่า ฉันบวชเป็นสงฆ์มั่นคงอยู่แต่ในศีล กิเลสตัดสิ้น เหลือไว้แต่กินตัณหา เหล้ายาไม่ฉัน ทุกวันดูดแต่กัญชา สีกงสีกายักคิ้วหลิวตานะให้ดูก็ได้ วันพระแต่ละทีเน่ก็มีโยมมาทำบุญ ทั้งสาวรุ่นรุ่นและคุณผู้เฒ่ามากมายนั่งไม่ระวัง พระเห็นสีกางเกงในแน่ไอ้บางคนก็ไม่ใส่ กางเกงในนะไม่มี พระจ้องตาโต ตั้งนะโมไม่ถูก พอเห็นกระปุก สินลุกปึงปังทันที พอลงจากศาลา ก็ปีเข้าหายายชี พอตัวฉันนี้เป็นพระในเรื่องลิเก เจริญพรนะเจริญพรนะญาติโยม อาตมาเองนะอาตมาชื่อครับโยม
อ้าวหลวงพี่ รับรางวัลด้านนี้ก่อน
อ่าทางไหนโยมทางไหน
อ่าด้านนี้ฟังทางฝั่งพิพาทนี่ครับ
อ่าเจริญเจริญพรนะลูกเลย
ขอเวลานิดนึงครับ
ดีดีลูก
หลวงพี่อย่าลืมให้ศีลให้พรเขาด้วยนะ
อ่า
โอ้โหเดินอย่างนักเลงเลย
เจริญพรนะลูกนะ อ่า ขอให้ร่ำให้รวยสุขภาพแข็งแรงนะคิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดสมความปรารถนาทุกประการ เป็นไปได้ชอบประกอบไปด้วยธรรมและไซขอทุกพันสำเร็จอ่ะเดี๋ยวกรวดน้ำเลยโยมเอ้ย อ้าวเจริญพรเจริญพรลูก อ่า อ่าเจริญพรนะลูกเอ้ย ดีลูกดีลูก โอ้ยเวรกรรมแท้ๆที่ผายแม็กหมดอีกเออเอาดีลูกดีดีดีลูก เฮ้ยพระจะอดอยากจะมั่งวะกลัว เอาไม่ไม่ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบลูก โอ้ยมือสั่นเนาะโอ้โยมเอ้ย จริงๆแล้วไม่ต้องแม็กก็ได้นะเดี๋ยวก็แกะแล้วลูก
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
เออเจริญพรนะเจริญพรนะลูกเอ้ย
ขอบคุณพี่น้องที่ชมไลฟ์สดอยู่ทั้งหมด เก้าพัน กว่าท่านแล้วครับ ขอบคุณนะครับ
เออ อาตมาเองนะชื่อพระหมูลูก บวชอยู่ที่วัดนี้มานานแล้วนะ อายุครบบวชพ่อแม่ให้บวชไม่บวช ติดเพื่อนติดเที่ยวติดมอเตอร์ไซค์ พอมีเมียเมียตาย บวชให้เมีย สำนึกในพระคุณเมีย อาตมาออกไปบิณฑบาตโอ้ยมาอีกแล้วโยมเอ้ย ดีดีดีลูกมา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 เรื่อยๆมาเรื่อยๆ
อ้าวให้พรด้วยหลวงพี่
อายุวันนวยสุขวยพระรวย อ่าให้วัตถุมงคลพระมาด้วย ท้าวเวสสุวรรณอ้าวมามา ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ขอเวลาสักครู่นะครับ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ สำหรับเจ้าของรางวัลนะครับที่มอบให้กับน้องอั๋นนะครับขอบคุณนะครับ
อ่าเจริญพรนะลูกนะ อาตมานะพระหมู พ่อแม่ให้บวชไม่บวช มีเมียเมียตายบวชให้เมีย สำนึกในพระคุณเมีย จะออกไปบิณฑบาต เห็นผีเมียลอยฟูบาทไปหมด พอเวลาอาตมาจะนอน ก็เห็นผีเมียลอยเต็มมุ้ง ฉันนอนไม่หลับเพราะกลัวว่าจะหลับไม่ตื่นทุกค่ำทุกคืนฉันกลัวจะตื่นไม่ไหว หลับตาทุกทีเห็นผีมากวนใจไม่รู้ผีใครผีใคร เฮ้ย เห็นผีมาแหกไอ้นั่นเห็นผีมาปิ้นไอ้นี่เห็นผีหีใหญ่คนนั้นเห็นผีใหญ่คนนี้ผีเด็กนะก็ไม่เท่าไหร่แต่ผีผู้ใหญ่นะเห็นได้เห็นดีผีผู้ใหญ่นะไม่เท่าไหร่หรอกแกแต่ผีคนแก่ที่มันเหี่ยวเต็มที คิดถึงเมีย สารพัดผ
หลวงพ่อ
ี
เอา
โอ้ย
เฮ้
หลวงพ่อ
เจ้าจึงคลานหนีเข้ามาภายในวัด
เออ
หลวงพ่อ
อะไรอะไรโยมอะไรเป็นอะไรมาลูก
สวัสดีครับหลวงพ่อ
อาเจริญพรเจริญพรลูกเอ้ย
ช่วยผมด้วยครับ
เออแล้วเป็นอะไรมาล่ะเนี่ย
โดนฟันครับ
โดนฟัน
ครับ
ไหนดูสิที่ไหนโยม
โดนมีดฟัน
อ๋อโดนมีดฟัน
ใช่
เออคนสมัยนี้นะวัตถุมันเจริญขึ้นจิตใจคนเราสิมันต่ำลงธรรมะในใจคนนะมันไม่เหลือแล้วเหลือแต่อาวุธมีดปืนเอาอย่างนี้สิลูกบวชจะเป็นยังไง
โอ้ ไม่เอาหรอกผมผมบวชไปแล้ว
อ้าวบวชไปแล้วแล้วจะสึกมาทำไมล่ะลูก
โอ้โห ผมบวชตั้งพรรษาหนึ่งน่ะ
เออ
แต่ผมบวชไม่ได้ ผมต้องออกมาเล่นลิเกเพื่อเลี้ยงน้อง
อ๋อ
ไอ้น้องคนกลางมันดื้อ
โอ้บางทีมันก็ไม่ดื้อหรอกลูก
ผมก็ต้องออกมาทำมาหากินเลี้ยง
เออ
มันมีเมีย
ครับ
มันก็ไปติดเด็กไอดอล อืมเมียก็ร้องห่มร้องไห้โทรหาผมเครียดผมเหนื่อยใจจัง
มัน มันอาจจะไปตามพี่มันก็ได้มั้ง เราก็ไม่รู้ถ้าเรารู้จริงเราค่อยพูดลูก ไม่รู้จริงอย่าไปพูดนะลูกนะ
หลวงพ่อฝากเด็กไว้เลี้ยงหน่อย
อ้าว เออทำไม
ลูกชาย
ลูกชาย
เวลาเด็กโตนะให้เด็กใส่แหวนแหวนอยู่กับเด็ก
อ่าแหวนอยู่นี่อ่า
เดี๋ยวว่าเผื่อไปเจอกันในภายภาคหน้าผมได้จำเด็กได้
อ๋อ
ครับ
เองจะไปแล้วอ่ะนอกวัดนะภัยอันตรายมันเยอะลูกเอ้ย
ครับ
อ่ะถ้าเองจะไป เป่าหัวให้หลวงพ่อทีลูก
ไม่ใช่
ทำไมแล้วนะ
หลวงพ่อต้องเป่าให้ผม
อ๋ออ่าไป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 โชคดีลูก
ผมต้องไปแล้วนะ
เออ
ดูแลตัวเองดีๆนะหลวงพ่อ
ท่องให้ขึ้นใจนะ
ท่องอะไรครับ
นะโมมอไซค์ห้างอะได้ไหมลูก
เวลาจะไปสู้รบปรบมือกับคนอื่นต้องท่องเออมนต์คาถา
อันตรายมีดปืนนี่ไม่ได้แดกหรอกนะโมมอไซค์ห้างหัดท่องไว้ลูก
เออ มันท่องยังไงอะครับ
นะโมตัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตเพียงอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอมมะลึกกึกกึยมะลึกกึกกึยมะลึกกึกกึยเพียงโอมมะลึกกึกกึยมะลึกกึกกึยมะลึกกึกกึยเพียงโอ โอ้ยจะรู้ตัวซะอีแก่ก็ตอนเอาลมออกนี่แหละลูก
ผมต้องไปแล้วนะครับ
อาจจะเริญพรลูก เล่นลิเกเล่นดีๆนะมีคนเขาแอบมองอยู่อะ
ใครอ่ะคนเยอะแยะ
ก็ไม่รู้ ก็ไม่รู้เขาแอบอยู่จะไปรู้ไหมล่ะ
ไปแล้วผมลำลาแล้ว
ไปเถอะ
ไปนะพ่อนะ
เออโชคดีโชคดีลูก
อย่าลืมนะแหวนเด็กให้เด็กโตให้เด็กใส่แหวน
เออเดี๋ยวดูแลให้อย่างดี
เอาแหวนให้เด็กนะไม่ใช่เอาไปให้คนอื่น ไปนะครับ
เออรู้โยมโยม
ฮะ
เดี๋ยวนะ รู้จักคำว่ากวนส้นตีนไหมโยม
เป็นพระพูดเรื่องอาบัตินะ
ก็ถามเฉยๆถามเฉยๆไม่ได้ว่าเออถ้าว่าก็ว่าอีกแบบนึงสิเอา
ผมขออีกบทได้ไหม
อะไรอ่ะ
นะโมกระแต
นะโมตัสสะภะคะวะตืดกันหน่อยนะโมบ่อยๆมันก็ต้องตืดสักทีนะโมหลายครั้งมันก็ต้องตืดทีทีนะโมอีกทีมันก็ต้องตืดต้องตืด
มาแล้วครับ
เจริญพรลูกเอ้ยโชคดีโชคดี
เอาเฮ้ย
โอ๊
ศรีวิกา
ย
ได้เด็กมาแล้ว
หนีเข้ามาในวัด
โอ๊ย ดูสิเจ้าพี่น่ะทิ้งฉันแล้วแล้วเนี่ยกลับก็ไม่ถูกด้วยจะคลอดอยู่แล้วจะทำยังไงดีเนี่ย
ต้องเลี้ยงเด็กอีกเอ้ยฮะเอ้ย
โอ๊ย ฮะ เฮ้ยรอดแล้วเราแม่ เจอยอดแหลมแหลม ยอดแหลมแหลมโอ้ ยอดแหลมแหลมต้องเป็นวัดแน่ๆเลย มีวัดก็ต้องมีพระเอาวะเป็นไงเป็นกันนี้พระช่วยแล้วกัน เออ เออ พระ
เฮ้ย
โอ๊
อ้าว
ย
โอโถเอ้ย หลวงพงหลวงพ่อไม่เรียกเรียกชัดชื่อจริงเลยพระ
โอ๊
อะไรละโยม
ย ยามพี่ไป ไม่เคยเป็นห่วงเป็นใย มาเยี่ยวมายาพี่มา ค่ะ โอ๊
ไปพูดไปเกิดเถอะโยมนะ
ย
พระกลัวผี
ไม่ใช่ไม่ใช่เจ้าค่ะ
อ้าวไม่ใช่ผี
คน คนคนคนท้อง
คนท้องอ้าวโอ้โห
โอ๊ย
โน่นโน่นโน่นเลยไปอีกหน่อยตรงนู้นโรงพยาบาลแล้วลูกไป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 
โอ๊ยไม่ไหวแล้วหลวงพ่อ ออกมาช่วยก่อนฉันไม่ไหวแล้วโอ๊
อ้าวอ้าว โหเอ้ย
ย โอ๊
ชีวิตเนาะ
ย
เวลาทำนะทำนอกวัด พอเวลาออกจะมาออกในวัด
โอ๊ย
นี่ถ้าทำในวัดพระจะได้ช่วยได้เต็มที่
โอ๊ย ช่วยด้วย
มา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 โยมมา
หลวงพ่อ หลวงพ่อช่วยด้วย
เข้า
ว้าย โอ๊ยอย่ามาหลอกมาหลอนเลยเดี๋ยวฉันจะทำบุญถวายสังฆทานไปให้ฉันกลัวแล้วโอ๊ยท้องของน้องกูปวดท้องกูแล้ว
เฮ้ย พระลูกพระ
ฮะ
ให้พระอาตมาหลอนไปด้วย
เขาผีเนี่ยผีเนี่ย
ไม่ใช่ผีพระลูก
พระเหรอเนี่ย
พระพระ
โอ้ตายแล้วทำไมหลวงพ่อหน้าดำจังเลยเนี่ยฮะตาเตอดำไปหมด
อ๋อ ทำวัดไงลูกตากแดดตากลมดำเป็นธรรมชาติ
โอ้แล้วตาแข็งด้วยนะเนี่ย
เอออาตมากินกาแฟไปลูก
โอ้โอ้ย
ไปไปไปเข้าข้างในเข้าข้างใน
หลวงพ่อ ช่วยหน่อยสิปวดท้องเนี่ยจะคลอด
และถ้าจับตัวสีกา มันจะอาบัติเราก็ต้องไปปรงอาบัติอีกไป
เฮ้ยโอ้โห
โอ้ย หลวงพ่อ
ไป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 ลูกไปไปไปเดี๋ยวช่วย
เดี๋ยว หลวงพ่อ
ไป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 
จะเดินไม่ไหวแล้วเนี่ยหลวงพ่อ
เออไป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 เข้าเข้าเข้าในเข้าในเข้าใน
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยๆนะหลวงพ่อบันไดมันชัน
เออไม่ต้องกลัวแล้วอาตมาช่วยเต็มที่ละโยม
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อะไร
โอ๊ย โอ๊ย
อะไรแล้วนะโยม
หลวงพ่อ
อะไร
ปวดคอนะใครก็เห็นเข้านะอาบัติเข้าสิ
ไม่ต้องกลัวเราปิดประตูไว้แล้วโยม
โอ้
เอาไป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 
ปะโถหลวงพ่ออะดูสิเนี่ยทำบันไดเนี่ยชันไปหมดเนี่ย
เออ นั่งนั่งนั่งเลยลูก อืม
เออเดี๋ยวถ้าตกไปแท้งขึ้นมาทำไงเนี่ยเออ
ว่าแต่
เฮ้ย
ปวดท้องจะคลอดลูกดีขึ้นแล้วใช่ไหม
เฮ้ยหลวงพ่อ
เออ
ดีขึ้นแล้วเมื่อกี้ปวดแทบขาดใจ
แล้วเองเป็นอะไรมาแล้วเนี่ย
หลวงพ่อเรื่องมันยาวอ่ะเดี๋ยว
อืม
ถ้างั้นเดี๋ยวฉันแนะนำตัวให้หลวงพ่อรู้จักเลย
อืม
ฉันเนี่ย <laughs> ฉันคือศรีวิกาเป็นเมียเจ้าของพระองค์ท่านทรงบดินทร์และตอนนี้บ้านเมืองก็เดือดร้อน ศึกสงครามอ่ะเจ้าค่ะ
หนีตายมาใช่ไหม
หนีตายมา
ไม่เป็นไรหรอกโยมอยู่กับอาตมาไม่ต้องกลัว ที่ไหนใครจะใหญ่นะไม่สำคัญ
เจ้าค่ะ
แต่ที่นี่วัดของฉัน ใครจะมาใหญ่เกินวัดฉันไม่ได้
เจ้าค่ะ
และที่สำคัญเองอยู่กับอาตมาใครจะมาทำลายเองน่ะอาตมาไม่ยอมแน่
โอ้โอ๊ย โอ๊ยหลวงพ่อ
เฮ้ย
โอ๊ยโอ๊ยหลวงพ่อเหมือนจะคลอดลูก
เฮ้ย
หลวงพ่อ
อะไร
หลวงพ่อช่วยด้วย
เฮ้ย
หลวงพ่อ
โอ้ยโยมเอ้ยโยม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 
โอ๊ ย
โยม
โอ้ย
โยม
ว่าโอดโอย โอย โอ้โห โอ้โห
อะไรแล้วโยม
หลวงพ่อ
เออ
วัดนี้เขาฝังลูกนิมิตยังอะ
ฝังแล้ว
เหรอ
เออ
ถ้าทางจะฝังไม่หมดนะ
ทำไมอ่ะ
เหลืออยู่สองลูก
โอ้อันนี้ไม่ใช่ลูกนิมิต
เอาเอาแล้วอะไรอ่ะ
อันนี้ปาตุโกอาตมาเอง
เข้าใจผิดเลยดิ
เออ
ว่าโอดโอยโอยดิ ว่าปวดจนเหงื่อ
เออ
ไหลลิน
เออ
แม่ปวดจนสิ้นเสียงสั่ แม่ปวดเหมือนใจ จะหลุด ปวดเสียจนสุดกำลัง
เอ้ย
อ้า
แล้วแล้วมาแล้วครับ
เอ้ยแบ่งเอาแบ่งเอาลูกแบ่งเอา เออ
พบกับน้องนัทนะครับพี่น้องเขาเป็นใคร้มาจากไหน
โอ เวรกรรมของอาตมาแท้ๆเลยโยมเอ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวก็เป็นข่าวกันอีก
เมื่อเดี๋ยวเฮ้ย
เฮ้ย
อะไรแล้ว
ทำ ทำอะไรอ่ะ
ก็หาเด็กกันสิ
และหาเจอไหม
หาไม่เจอที่น่ะ
โอ้โหเฮ้ย ไม่ต้องไปหาแล้ว
ทำไมอ่ะ
ฉันเอาเด็กมาส่ง
แฮ่
เอาเด็กเอ้ยสมัยนี้เขาส่งเด็กเนี่ย
โอ้ยก็ส่งกันแบบนี้แล้วเลิกโยนแล้วลูกลิเก
เป็นตัวอะไรเนี่ย
เป็นตัวส่งเด็ก
เป็นตัวส่งเด็กอ๋อเออเขาส่งนี้ก็ดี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 ลูก
ครับ โอ้ยเดี๋ยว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 
อะไรอ่ะ
ถามอะไรหน่อยสิ
ทำไมล่ะลูก
และเราเปไปเยอะเนี่ยแล้วเขารู้ไหมว่าเราเป็นพระอะ
ฮะ
เราเปไปให้เขาอะ
รู้ที่
รู้ว่าเราเป็นพระด้วย
ออกตัวเลยอาตมา
โอ้ยแต่รู้อีกทีว่าเขาเป็นตัวปลอม
เพื่ออะไรลูกเพื่ออะไรเนี่ย
ฮะ
พูดเพื่ออะไรอะเนี่ย
ก็ไม่รู้เห็นเขาบอกกันมา
ฮะใครบอกใครบอกมึงมา
ไม่รู้ผมมีสายเยอะ
เออเอาทำไมทำไมมีอะไรต่อไหมลูก
และถามจริงเลยเข้าวัดนานยังไงเข้าวัดนานยัง
ฮะ อ๋อเข้าวัดมาได้ไม่นานหรอกลูก
ทำไมทำไมไม่นานอ่ะ
ก็สวเพิ่งเปิดประตูให้
แฮ่
แกอยู่วัดบางคลานไงเนี่ย
คนละวัดย้ายแล้ว
ย้ายแล้ว
เออ
แล้วอย่าไปทำอะไรผู้หญิงเขาล่ะ
เออไม่ทำหรอกนะ
ดูผู้หญิงให้ดีนะฉันไปก่อนไปก่อน
เออเออเออ เออไปไปไปโชคดีโชคดี
ครับผม
โยมเป็นยังไงบ้างล่ะลูกเอ้ย
โอ้
โยม
โอ้ หลวงพ่อ
เออ
โอ้ย
เป็นยังไงเป็นยังไงเป็นไง
ลูกฉันอะ
นี่ลูกอยู่นี่ลูกอยู่นี่อยู่นี่อยู่กับอาตมานี่
ลูกฉันอยู่ไหน ลูกผู้หญิงหรือผู้ชายอะเจ้าค่ะ
อ๋อผู้ชายลูกผู้ชาย
โอ้ จะเอาแล้วรู้ได้ยังไงว่าลูกผู้ชายอะ
ก็นี่ไงรู้นี่ดอกจะปีแหลมเปียบ
แฮ่
ดอกจำปีแหลมเปี้ยเลย
เออ ลูกผู้ชายลูก
แล้วผู้ แล้วผู้ผู้หญิงเป็นไงอะ
โอ้แต่ผู้หญิงมันจะไม่มีดอกจำปี มันจะนั่งหน้าคว่ำอยู่งั้นนะลูก
เชื่อ
เหรอ
อืม
ไหนไหนไหนเจ้าค่ะขอขออุ้มลูกหน่อยเจ้าค่ะ
อ้าวนี่อ้าว อืม
โอ้ยลูกแม่ หลวงพ่อ
ว่าไงโยม
ขอบคุณนะเจ้าค่ะที่ช่วยชีวิตเขาไว้
เจริญพร
ถ้าหากว่าไม่ได้หลวงพ่อมาช่วยเขาไว้นะ
อืม
จะจงแย่แน่ๆเลยเจ้าค่ะ
เออไม่เป็นไรหรอกมันเป็นหน้าที่ของอาตมาเองโยม
เออหลวงพ่อ
อืม
ดิฉันมีเรื่องให้หลวงพ่อรบกวนนิดนึงหน่อยได้ไหมเจ้าค่ะ
ได้สิโยม
ตอนนี้บ้านเมืองกำลังเดือดร้อน
อืม
ไอ้ขันจะพาลูกไปด้วยก็กลัวว่าลูกจะลำบากได้รับอันตราย
ก็ใช่
เออ ฝากดูแลลูกชายไว้สักหนึ่งคนได้ไหมเจ้าคะ
ไม่มีปัญหาลูกมา
เออ
เดี๋ยวดูแลให้เป็นอย่างดี
จริงนะเจ้าคะ
เออ
หลวงพ่อ
และค่าน้ำค่านมยังไงลูก
เลี้ยงดูให้ดีนะ
เออ
เด็กคนนี้เป็นลูกเจ้า
อ่า
ถ้าเลี้ยงไม่ดีนะหลวงพ่อตายนะเออ
เอาเอาไปลูก
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอากลับเมืองมึงไปลูกไป
โอ๊ยหลวงพ่อ ขอร้องเถอะนะเจ้าค่ะช่วยหน่อยเถอะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวดูให้ดูให้
ไม่ต้องห่วงเรื่องค่านมอ่ะ
เออ
เดี๋ยวอีกยี่สิบปีจะมาส่งค่านมเจ้าค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวอาตมาจำนำโบสถ์ซื้อนมให้
แหมหลวงพ่อหยอกเล่นนิดนึง
อืม เออไม่เป็นไรไปโชคดีลูกไป
ถ้างั้นถ้าไม่ตายจะกลับมาหาลูกมารับลูกมาเลี้ยงเพลนะเจ้าค่ะ
เออ เจริญพรลูก
ลาก่อนนะเจ้าค่ะ
มิดแกนใช่ไหมเนี่ย มิดแกนมิดแกนน่านนะ
เจ้าค่ะ มิตรแกนน่าน
โอ้ยอาตมานี่ดูทุกวันเลยมิดแกนน่าน
จริงเหรอเจ้าค่ะ
ดูไม่เคยจบอาตมาเสร็จก่อนทุกที
อ่ะ
เน็ตหมดโอ้โหเสร็จเลยเน็ตหมด
เดี๋ยว อ๋อ มันไปดูอะไรของมันวะ
โอ้เจ๊งเจ๊งเจ๊งไปโชคดีลูก
แล้ว เจ้าค่ะ
เออไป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 
เน็ตหมดดูเน็ตเน็ตหมด
เออ โอ้เงียบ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 ลูกนะโอ้เงียบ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  โอ้อย่าร้องนะลูกเอออย่าร้องนะอย่าร้องไอ้สัส กูบอกอย่าร้อง ยิบหายให้แสดกุฏิไปหมดนะ โอ๊ยไอ้นี่ไม่ร้องเอ๊ะเด็กที่ไหนร้อง อ๋อนี่ยังมีอยู่ในกุฏิไอ้อยู่ในอยู่ในย่ามอีกสอง หายมิดแกนพากูลวนไปแล้ว เออนี่นี่นี่ยังอยู่อีกสองเออเดี๋ยวเลี้ยงเขาไว้ ถึงวัดอาตมาน่ะจะไม่ใหญ่สักเท่าไหร่แต่มันจะแคบลงถ้ามีไอ้เด็กสองคนนี้มาอยู่ด้วยนะไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวอาตมาเลี้ยงไว้เองนะลูกนะอ้าวแม่ครัวแม่ครัว แม่ครัวมาช่วยเลี้ยงด้วยแม่ครัวมา
เรียกแม่ครัวมาช่วยเลี้ยงครับหลวงพ่อด้วยความสงสาร
มาแล้วครับ เฮ้ย
จึงเก็บเด็กสี่คนนี้เลี้ยงเอาไว้ โอ้โห พาไปหาแม่ครัวทันที ช่วยประบากระแสของน้องอั๋นครับ ฮิ
เมื่อเย็นนะฉันเห็นนะแม่ครัวละแม่คุณทูลหัวแม่ครัวงานนี้
ฮิ
ข้าวปลายกมามากมีแม่ครัวบ้านนี้หม้อใหญ่หม้อใหญ่ก็หม้อหุงข้าวนะเธอไม่ลูกเบลอไม่รู้ว่าเบอร์อะไร
โอ้โห
พวกลิเกก็มองละนาดก็จ้องไม่รู้ว่ามองทำไมหม้อข้าวบ้านเราก็มีแต่หม้อบ้านนี้ใหญ่ดีเนื้อไข่หม้อข้าวบ้านเราเก่าไปชอบหม้อใหม่ๆใหญ่ๆของแม่ครัวโอ้โหฮืออาหาวาดภาพหลับตาอาหาเออ กับข้าวอร่อยโยม ทูลหัวแม่ครัวคนดีถ้าหม้อโตแบบนี้นะต้องมีเจ้าของนะหากใครยังไม่จับจองมาหม้อของน้องขอเธอขอเธอ
โอ้โห นั่นแน่
ก็เธอหุงข้าวยังไงเอ๊ะหม้อทำไมปากไม่ค่อยเลอะ
ฮิ ว้าว
หม้อแม่ครัวงามคำหน้ารูปหน้าคำและไม่ดำเปือนเปิดนี่เคยไปเล่นบางงานโอ้โหหม้อบ้านนั้นนะเป็นมันเหนียวเนอะหม้อเจ้าขอให้เราซะเถอะถ้าไม่ให้ช่างเถอะหม้อเมียฉันก็มี
ฮิ ฮิ แม่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับบ้านขอเมียดูหม้อ
โอ้โหไปแล้วครับหลวงพ่อ
หม้อข้าวหม้อข้าว
ว้ายบอกค่ะ